นี่ครับได้หนึ่งตัว สวัสดีครับพี่ๆนานาที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็ มาอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดเทอมกันนะฮะก็เลยมีโอกาสได้กลับมาบ้าน นะครับวันนี้ก็ จุดเดิมครับมาหมายตกปลาแถวบ้านครับแถวลำห้วยที่บ้านผมนะฮะ ช่วงนี้นะฮะด้านบนนะฮะ สังเกตดูนะครับว่า มันจะ น้ำจะแห้งหมดเลยนะครับนี่ครับ ดูนะครับสังเกตดูนะครับ นี่ครับบริเวณนี้ตรงนี้เมื่อก่อนนะมันจะมีน้ำไหลตลอดนะครับแต่ตอนนี้ ไม่มีแล้วนะครับส่วนที่ น้ำมีนะครับก็จะเป็นตรงนี้เลยครับ จุดนี้ครับอีกจุดเดียวเท่านั้นครับ ก็คือโซนด้านบนน่ะน้ำจะไม่มีแล้วครับตอนนี้มีวัวมีควายด้วยนะครับ โซนด้านบนจะไม่มีน้ำนะครับ แต่จะมีน้ำเฉพาะโซนตรงนี้ครับที่เขากั้นฝายชะลอน้ำนี่ไว้นะฮะโซนนี้กับโซนด้านล่างจะมีปลาอยู่นะครับแล้วมีน้ำอยู่ อันนี้นะครับชุดคันที่ผมจะใช้วันนี้ครับชุดคันตกกุ้งนะครับของ v b a s นะฮะ แล้วก็ นี่ครับ ใช้ทุ่น ตก ปลาสลิดนะครับแล้วก็ตะขอเป็นของสปิวนะครับเบอร์เล็กๆครับนี่ครับ ลุยกันเลยครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมจะไปนั่งฝั่งโน้นนะครับ พุทธปะ
ฮะ
พุทธปะ
ที่เป็นหมา ที่เป็นหมา
ได้อีกแล้วครับพี่ๆนะนี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ ไซส์กำลังจิ๋วครับ <laughs> นี่ครับ ได้หนึ่งตัวแล้วครับ ปลาเล็กมันมากวนนะฮะเยอะมากครับปลาเล็กเนี่ย อุ้ยตก ตกตกตก โอเค ได้อีกแล้วครับ นี่ครับได้อีกตัวแล้วครับ นี่ โอเคครับลงไปใหม่ครับพี่ๆนะ มุมนี้น่าจะเห็นนะครับ เดี๋ยวรอปลาใหญ่ตะครุบอย่างเดียวครับแล้วค่อยวัดนะ เนี่ยดึงไปนี่ โอ้เนี่ยโอ้ยวัดเบาไปผมนึกว่ามันยังไม่กินไง วัดเบาไปอ่ะ หลุดไปเลย ตะครุบยังโอ้ยยังโอ้โหสายพัน สายหมื่นฮะสายหมื่นแป๊บหนึ่งนะฮะแก้สายแป๊บหนึ่งครับ สายมันหมื่นครับสายมันพันมันหมื่นครับ เอาใหม่นะ โอเคครับ ได้ตัวแล้วครับ นี่ครับพี่นะไซส์กำลังสวยเลยนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ ไซส์กำลังสวยเลยนะครับนี่ โอเคครับ เอาหลุด ดึงไปแล้วเมื่อกี้ มันอยู่ใต้ซอกนะครับมันอยู่ใต้ซอก นี่มาแล้วเหรอ นี่ครับ ได้ตัวแล้วครับพี่ๆนะเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับพี่ๆนะ ผมเนี่ยเบื่อจริงๆครับพวก ไอ้ประเภทพวกช็อตปลานะครับ เห็นไหมครับ ตรงหางปลาครับมันช้ำมาเห็นไหมฮะนี่ครับ เหมือนเป็นโรคนะฮะจริงๆไม่ใช่เป็นโรคนะครับเนี่ย อันนี้คือพวกช็อตปลานะครับช็อตปลาแล้วทีเนี้ยทำให้ปลาบาดเจ็บครับนี่ครับเห็นไหมครับ รอยแผลไหม้นะครับ ผมว่าแล้วทำไมปลาตัวนี้มันไม่ค่อยมีแรงครับเดี๋ยวผมปล่อยไปนะครับ คือหากินอย่างถูกวิธีเลยครับอย่าทำอย่างนี้ครับมันทำให้ปลามันสูญพันธุ์ครับ เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ ปล่อยไปมุมเดิมนี่แหละ
โอเค เดี๋ยวไปเนี่ย แล้วพอวีแล้วปลาไม่หรือที่จนเลย
พี่ช่วยกิบเบอร์เหรอ
ฮะ
กิบเบอร์เหรอ
อ๋อกินด้วย
ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ แล้วก็กล้องผม GoPro นะครับ มัน overheat หลายครั้งมาก ก็คือเครื่องร้อนเยอะเกินอะ แล้วก็มันตัดไปเองหลายรอบมากนะครับ ก็ต้องอาจจะปรับนะครับผม เดี๋ยวผม ไปดูอีกสักหน่อยหนึ่งว่ามันกินอยู่ไหม แล้วผมจะใช้เวลานี้นะครับ ระหว่างชาร์จแบตแล้วก็รอเครื่องเย็นนะครับ จะไปหาใหม่ๆนะครับ ไปหากันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเจอจุดน้ำไหลตรงนี้นะครับ มันเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เห็นปลามันว่ายไปมาเยอะมากครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่า มันมีตัวตรงไหนบ้าง ไปลุยกันครับ ปลามันมองเห็นผมครับ มันก็เลยไม่กล้ากินครับ มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับ ตัวแรกครับ ปลาน้ำไหลครับ มาแล้วครับ นี่ มันกินกันฉลาดมากเลยนะครับ ปลาน้ำไหลเนี่ยฮะ กินแบบ มันกินนิดเล็มนิดเล็มหน่อยครับ คือเอาจริงมันเห็นผมด้วยแหละ มันก็เลยระแวงนะ ปกติแล้วมันถ้าไม่เห็นตัวคนนะ มันจะ ฮุบไปเลยนะฮะ เจอใหม่ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ไปลงไปดูกันครับ เป็นไงล่ะ โอเค ได้แล้วนะครับ พี่ๆนะฮะ ตัวนี้ไซส์กำลังสวยครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลยนะครับ ตัวประมาณนี้ครับ ไปลุยต่อครับ ได้อีกตัวแล้วครับนี่ครับ สรุปผลงานวันนี้นะครับได้แค่นี้ครับประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ20กว่าแต้มครับนี่ครับ ตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆเดี๋ยวจะเอาไปทำ หมกปลานะครับ อากาศมันร้อนมากนะครับผมไม่ไหวนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ